ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเข้ากับเธอ ยืนมองเธอไม่ ฤดูร้อนไม่มีเธอไม่เข้ากับเธอ มีแต่เธอ มองให้เล็บลงไปที่สุดตรงกันใจฉันจะมีแค่เธอ มองเธอ มองที่ฉันยืนเคียงข้างต่อไปนาทีนี้จะมีแค่เธอ หยุดเวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นฟ้าหัวใจฉันลาดในพริบตาอ้าว ถ้าเธอเพียงช่องมอง ก็อาจจะไม่ใช่ลงและเมื่อเพ้อเวลาที่ผ่านความรักความจำหากในคืนนี้เรามีเพียง จะเป็นไว้ใจตั้งใจเพียงแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอดูรักจนสุดหัวใจไม่มีสิ่งที่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันจะมีแค่เธอ มองเธอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ว่า ฉันยังเคียงข้างอยากในนาทีนี้จะมีแค่เธอ มาแล้วกัน ใช่ ช่วยกันหน่อย หากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จะเป็นไว้ใจตั้งใจเพียงแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอดูรักจนสุดหัวใจไม่มีเธอ มองลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันจะมีแค่เธอ
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
มองเธอ ว่าที่ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้จะมีแค่เธอ มาแล้วค่ะชาโดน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 าโด
ได้ปืนแล้ว
นาโด นาโดนาโดนาโด เกือบแล้วเจ้าของร้านก็เกือบผิดแล้ว เพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงที่ต้องขอความร่วมมือจากพี่ๆทุกท่านซึ่งไม่แน่ใจว่าพี่ๆทุกท่านน่าจะเกิดทันเพลงนี้หรือไม่แต่หนูเกิดทันเพลงนี้นะ เอางี้ดีกว่าบางท่านอาจจะไม่รู้จักเพลงนี้แต่เดี๋ยวหนูสอนท่าเต้นง่ายๆ
มีท่าเต้นด้วย
ใช่แล้วถ้าหนูบอกว่า L ให้ทำท่านี้เอาหน้าเล็กๆก่อน L อย่างนี้แล้วถ้าหนูบอกว่า O ให้ทุกคนทำมืออย่างนี้ O โอเคนะ และถ้าหนูบอกว่า
อย่าเขย่านะ
V V อย่าเขย่านะ O อย่างนี้ถ้าบอกว่า
อย่าเขย่ามือนะ
V ทำอย่างนี้และถ้าบอกว่า E ให้ทำอย่างนี้โอเคไหมหรือใครจะทำใหญ่กว่านี้ก็ได้ L ตัวใหญ่ๆ O ตัวใหญ่ๆทำอย่างนี้ V ตัวใหญ่ๆขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วก็ E เอียงตัวหน่อยโอเคนะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ Oh baby เอาบอกสิ่งนั้นไม่มีบอกสิ่งนี้ไม่เจอบอกสิ่งไหนที่เธอได้รับอะไรกันฉันไม่รู้รักอยากจะพบเธอจริงๆที่ว่าทำได้แค่บางตานะแค่การที่ตาถึงมือดีแค่กินไป Oh love is me Oh love is you แต่ที่เราที่ใจเราที่มาเจอกันคิดถึงที่ไหนเวลาไม่ไกลไร Oh love is you I miss you ว่าไงจ๊ะ Oh baby L Oh แคทรินวีมาจากไหนที่เธอในการที่เรียกแคทรินเราแล้ว อยากเธอจริงๆ จะช่วยหน่อยได้ไหมอยากจะรับรักดูสักทีที่รักอะไรแต่ก็รับแรงๆว่า
Double kill.
Oh baby เอามาถึงนอนไม่มีมาถึงนี้ไม่เจอ
Triple kill.
มาถึงไหนถึงเจอในการที่เรียกรักอยากจะพบเธอจริงๆอีกรอบอีกรอบ Oh baby เอามาถึงนอนไม่มีมาถึงนี้ไม่เจอมาถึงไหนถึงเจอในการที่เรียกรักอยากจะพบเธอจริงๆ รักที่ไอ้ดีหน่อยดีกับหัวใจฉันอยู่ในแค่แต่ไม่ทักทายฉันคนนี้ยังเงายังเงาที่หัวใจไอ้ใช่ยา รักที่ไอ้ไม่แค่ได้เจอก็ท้องใจเราคนใดคนไหนจะนำความรักมาเราคนใดจะคอยมาจ้องตาล้อมาให้เคลิ้มไป เรารักอยากได้ทั้งหลายอย่างแต่ขอเธอแค่ใจ
Quadra kill.
รักมันดวงตะวันรักมันจะใช่ฮูวีฮูวีอา รักที่เอ้ยจะรู้บ้างไหมว่าฉันรอใครกันนอจะยังที่เส้นในฉันสั่งใครกันนอจะมากันเป็นรักกันอาดียาดียา หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ้ยรักเอ้ยรักอยู่ไหนฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ้ยอยู่ไหนหัวใจนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ้ยรักเอ้ยรักอยู่ไหนฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ้ยอยู่ไหนแปลว่ารักเอ้ยอยู่ไหน
Dominating.
รักเอ้ยอยู่ไหน เอาใจสาวๆไป ที่ชอบมากที่จะบอกให้รักที่ชอบมากไม่ได้ยินมาตั้งนานมันพูดยากยากที่สุดเลยรักที่แค่พูดพูดก็ยังรักกันรู้เปล่ารู้ว่าใจรักจริงๆอ่ะรู้ว่าใจก็ยังใจว่าไงรู้ว่าคงยากเกินไปอย่าเป็นคนที่เก่ากันอยากได้ยินฉันพูดอยากที่พูดไปแค่รักที่เป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าฉันไม่ได้ฟังอยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าย้ำว่าใจยังรักอยู่ ชาดาชาชาดีดาดีดาชาชาดีดาชาดาชา ชาดาชาชาดีดาดีดาชา ที่ว่าบอกที่จะบอกที่ไหนแค่ทางที่ได้ยินสักทีมันพูดยากพูดลำบากที่ไหนพูดได้แต่เอาที่ดีรู้ว่าใจรักจริงๆว่าไงรู้ว่าใจก็ยังไม่ใจ
Unstoppable.
รู้ว่าคงยากเกินไปแต่เป็นคนที่เก่าอยากได้ยินฉันพูดอยากที่พูดแค่รักจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าย้ำ
Rampage.
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ว่าใจก็ยังรักอยู่ พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้เปล่าย้ำว่าใจก็ยังรักอยู่ น่ารักมากใช่ สวัสดีพี่ที่สองในการด้วยนะคะแปลว่าพี่ๆพร้อมที่จะสนุกกันแล้ว
ครับ ผ่านการ warm up เรียบร้อย
พร้อมแล้วแต่ก่อนอื่นเลยอันนี้หนูต้องประกาศนิดนึง
Killing spree.
เดี๋ยวจะเกิดอันตราย ในช่วงเที่ยงคืนนะฮะในช่วงเที่ยงคืนเนี่ยเราจะมาเขาน์ดาวกันและซึ่งเราเขาน์ดาวเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรไม่รู้ลอยลงมาจากฟ้าลงมานะฮะใช่แล้วดังนั้นแต่ละท่านแนะนำพอเขาดาวเสร็จปุ๊บเอามือปิดถังน้ำแข็งหรือว่าปิดอาหารของท่านไว้ให้ดีนะฮะไม่งั้นจะมีอะไรร่วงลงมาเต็มไปหมดเลยใช่แล้ว
ฮัลโหล กินกันไม่ได้
กินกันไม่ได้นะฮะ
Team Wipeout.
ก่อนแต่ว่าคืนนี้เราอยู่กันยาวๆไหมใช่พี่พัดลมมาหมุน
ใช่พัดลมรูปอะไรครับเนี่ยหัวแตกกัน
พัดไปเลยพัดไปหันมือพี่เลย อ๋อน่ารักน่ารักนะคะไม่ใช่เราจะมีเขาเรียกว่าอะไรปาร์ตี้อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพอดีเจ้าของร้านแจ้งมานะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคือเดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันในค่ำคืนนี้เพื่อข้ามไปปี
นะฮะ
2566ตื่นเต้นป่ะ
โอ้ย ปีนึงมันผ่านไปไวมาก
ใช่ตื่นเต้นว่ะกูจะอายุ 25 แล้วกูตื่นเต้น
ใช่
ไม่มาก
ยังไม่มีผัวเลย
จริงๆเกิดมา 25 ปีนี่หนูยังไม่เคยผ่านมือชายใดเลยนะฮะ
ไม่เคยผ่านมือเลย
ใช่แล้วผ่านแต่คุยแล้ว
ผ่านแต่
เนี่ยมึงไม่เป็นคนแบบนี้มึงเป็นคนแบบนี้แล้วอ่ะ25
เล่นเองเจ็บเองนะ
ปีผ่านไปหนูก็ยังไม่เจอรักแท้ดีๆเลยสักครั้งเดียว
โอ้ย นะ
ไหนเคยเกิดมา20 กว่าปียังไม่เคยเจอรักดีๆบ้างส่งเสียงหนึ่งทีหน่อยเลย เหมือนกันเลย ไม่เข้าใจแบบว่าฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจจะส่งมาทำส้นตีนอะไรก็งงเหมือนกัน
นะ
อารมณ์แบบว่าถ้าฟ้าส่งมาให้เธอไม่มีใจส่งเพื่อนเธอมาก็ได้ทำไมต้องส่งเธอมางงเหมือนกันนะฮะแต่กูก็ไม่เล่นเพลงนี้หรอกกูพูดไปงั้นแหละนะฮะ
เออ อ๋อ เอานึกว่าพูดเข้าเพลงถูก
พูดไหมไม่ได้พูดเพลง เอ้าเอางี้ดีกว่าวันนี้หนูเตรียมเพลงอกหักมาให้แต่เพลงนี้จะขออนุญาตมอบให้สำหรับคนที่คิดถึงแฟนเก่าทุกท่านในค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ดีในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เธอจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน จะล้อกันบางครั้งแต่มันก็ดีที่ว่าไหม จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่เธอ ใครจะรักกันหรือเปล่าถ้าให้ปล่อยมือกัน เธอกับฉันมันดีจะเป็นอย่างไร รักกัน ฉันคนเดียวแค่จะไปสวย วันที่จะจางหาย เธอจะไปดี ไปกันเธอ อยากรู้ให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอมันไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเขาเมื่อตอนเรารักกัน รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอเสมอ
Killing spree!
จะมีโอกาสได้รักเธอไหมจะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยให้เธอหายไปอีกเลยรักแรกลืมยากฉันก็ลืมยากมาจะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอจะไปดีไหม บางคำถามที่เธอบอกอยู่ซ้ำๆอยากรู้ให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอมันใหญ่คิดถึงกันเป็นไหม สิ่งฉันคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเขาเมื่อตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีเจ้าความทรงจำแค่เพียงได้แค่เธอ เธอจะไปดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้ให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอบางใหญ่คิดถึงกันบ้างไหมสิ่งฉันคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเขาเมื่อตอนเราเลิก ร้องได้ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะหลายๆท่านร้องได้น่ารักมากเลยมีหนึ่งบทเพลงแนะนำขึ้นมาแล้วก็มีเงินรางวัลขึ้นมา300 บาทนะฮะในแอปคุณเบสณัฐพลนะฮะหนึ่งบทเพลงจากเดวิดอินทีซึ่ง กูไม่เคยร้องด้วยเพลงนี้ มึงขึ้นเลยเหรอเอาได้ มาก ไม่เป็นไรหนูร้องไม่ได้แต่พี่ๆร้องได้หนูเชื่อว่าพี่ๆสามารถช่วยหนูร้องได้เดี๋ยวหนูคาราโอเกะให้พี่ๆร้องโอเคไหม อะไรนะ ไม่เอาเพลงเศร้าแล้วได้ รอแป๊บ เอาเหรอจัดมา
Team Wipeout.
ไปแอบแกะมาตอนไหนเนี่ยเป๊ะเชียว เดี๋ยวเขารู้ว่าหนูเล่นได้ทำไงเนี่ย ผมรักน้องเขาจริงนะพี่คนนี้หมดหัวใจถึงแม้น้องเขาไม่คนใหม่คือพี่ที่มารักร้องมีเด็กเอ็นด้วยผมรักน้องเขานานแล้วพี่คนนี้ก็เลยอยากขอรักที่ผมนั้นเป็นคนรอจากพี่สักต่อได้ไหม รู้ว่าน้องเขาเป็นไรพี่รักพี่เสียจนหมดใจความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้พี่ให้แค่คำอวยพรช่วย ฝากแฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาทีหากน้องทำตัวไม่ดีพี่อย่าเพิ่งใจร้อนได้เอาแฟนผม เด็กเอ็นเหรอ พี่เอาน้ำเย็นลูกต่อแล้วพี่ก็สอนก็ได้
Killing spree!
น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่วันนี้ผมอยากฟังไหม รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมลูกผู้ชายพอกันโซโล่จ้ะ
Killing spree!
ไหนมาเช็คอายุกันหน่อยสิทุกคนจ้า มาฝากแฟนผมด้วย หากน้อง โหน่ารักมาก แล้วแฟนผมคนนี้ยังเด็กค่อนข้างพี่งอนให้เอาน้ำเย็นลูกนอนแล้วพี่ค่อยสอนก็ได้สุดยอด น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่วันนี้ผมอยาก
โอ้ย
รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมโป๊ะลูกผู้ชายพอกันเลย ก็รู้ว่าน้องเขาข้างไกลพี่รักพี่เสียจนหมดใจ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหมลูกผู้ชายพอกัน โอ้โห ทีมงานสรรหาเพลงให้กูร้องแท้เนาะแอบแฟนผมด้วยนะฮะไม่ใช่อะไรนะ
Killing spree!
มือกีตาร์กูเล่นเป๊ะมาก เป๊ะสุดๆนะฮะเอ้าในช่วงนี้ไหนวันนี้มีคนโสดมาเชื่อไหมส่งเสียงหนึ่งทีหน่อยคนโสดคนโสดอยู่ไหน โอเค ถ้าบอกให้จับตรงไหนให้จับตรงนั้นโอเคไหมพร้อมนะ มือมา จับหัวจับไหล่จับหัวจับไหล่จับหัวจับไหล่จับหัวไหล่ตูดอ้อยอ้อยพี่จับจำไหมล่ะพี่ต้องจับอย่างไงก็ต้องจับใช่ไหมต้องเต้นละ
Killing spree!
อ้อยอ้อยพี่จับอย่างไงล่ะพี่ต้องจับอย่างไงก็จับไอ้เหี้ยชาละวันก็มา เอามือมาตาที่หัวเราตาที่ตัวเราตาที่ตูดตาตามตาที่ตาไหนก็ว่าแต่ของใครกันระวังที่ตูดที่สวนมันจะพังกันมองมองแล้วอยากจะซักกันระวังที่ตูดตาหัวแต่อะไรแต่ตูดแต่ละยังมาลูกละโดนแน่ไอ้ตูดโดนแน่ เขาก็ได้พาไปดูสาวสวยๆตั้งที่ได้พาไปแต่ผู้ชายหล่อๆออกไปจากผับมีแต่น้ำมอ เอาหัวเอา ทำเมอ หัวไหลโดดหัวไหลโดดโดดโดดโอ้ยโอ้ยพี่จับดูพี่จับดูนะไม่แตะเนื้อต้องตัวหัวไหลตื่นและโซ่
อ้าวหัวลอยตื่น
คุณสวัสดิ์ขึ้นมาเฮ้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 
เข้ามาสวรรค์ชั้นเจ็ดหน้า
ขอเชิญอีกทีนะครับพี่
เข้ามาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเท้าอีกทีนะครับ
เข้ามาสวรรค์ชั้นเจ็ดหน้า
ขอเชิญอีกทีนะครับพี่
Wipeout.
เข้ามาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่
ขอเท้าอีกทีนะครับพี่
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
อ่าฮะ
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
Killing spree.
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
ชอบเจ๊ เย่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 
ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด
Let's go ไปเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบชอบ ชาไว้ชาไว้ชาไว้
Team Wipeout.
Let's go อยู่ชาปีที่ละคนเพลงใช่ที่
ขี้เมา
เรามาดื่มน้ำชะละให้กับวันเบาๆให้ลืมความเหงาอาจจะช้าแล้วไปความในที่เราจะมีวันเพลงและกระไปแซงที่เราเป็นไปอย่างเรามาดื่มชาปีและชะมาดื่มชาปีแล้วพวกเราจะตียังมีบาลาเอวิบาดีลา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 
Killing spree.
แจ๋ว ให้สุดต้องลงให้มี
สาวไว้สาวไว้ดิบได้เลยพี
Let's go we แจ๋ว
่
we จะมอ ขับรถเมาต้องเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปเร็วไปบรรยากาศแสนดีมันก็เสียจังเลยนุ่มมาเก่งใจก็คนกินตามเคยอกหักทุกทีหรือว่ามีแฟนใหม่มันจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่มันหยุดตรงนี้ว่าสิ่งเป็นจริงนะ
ตกงานคือพี่
Wipeout.
เราก็เปิดแบ็คขวดไหนก็รวยเงินชอรวยมองปากแก้มก็มันไม่เปิดแล้วก็มาว่าคือไอ้บัตรมันของเรามีคือก็ต้องมีลงอ่ะ
รวยเงินทองโอ้ ย แล้วไง ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง
ออกกำลังกายมีเขาต้องไม่ออกสิ
ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าวันนี้
เอาบอย
เรามีโคโยตี้ด้วยเป็นไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โดนโดน
เด็กต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ เป็นไงล่ะ ล่าสุดแหกตูดให้ลูกค้าดูซะแล้ว สุดยอด Let's go hey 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 hey
Team Wipeout.
ชาวดีเจว่าจะปีอาที่เราที่เชื่อชอบชอบที่จะมีที่อยากมีช่วงพี่ซีแฟนนี้แชร์สุดที่แค่ไหนสุดที่หาแอนที่มีแค่นี้แชร์สุดที่มีบารมีปัจจุบันนี้ที่สมาธิลองทำเราเอาไปเชื่อนาดิยาวีแวร์ยอมไปกับพี่ที่ใครแค่ที่เพื่อนที่จะรัวเซ็กแดดเป็นยอดที่ลงความเซ็กซี่ตอนที่ออกไปตี